สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวสารสองเรื่องสำคัญจะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ นั่นก็คือเรื่องแรกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทแจก เก้า เฟสแบ่งตามช่วงอายุเตรียมรับสิทธิ์ตามลำดับจริงหรือเรื่องที่สองนะคะก็จะเป็นเรื่องของการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปและได้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐรับเลย หนึ่งหมื่น บาทกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ทันทีรอบสุดท้ายซึ่งทางกระทรวงการคลังมีการแจ้งให้กับกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศนะคะหากใครที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์หรือว่าเปิดบัญชีให้รีบดำเนินการให้แล้วเสร็จเพื่อที่จะมีการโอนเงินรับกันไปเลยเงินสด หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะก็นำข่าวสารมาแจ้งให้ทุกท่านเนื่องจากว่าตอนนี้มีกระแสข่าวออกมานะคะเกี่ยวกับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทลือกันเยอะมากๆว่าจะมีการแจกทั้งหมด เก้า เฟสโดยแบ่งตามช่วงอายุเตรียมรับสิทธิ์ตามลำดับนะคะหลายๆคนก็เลยสอบถามมาทางเราได้มีการสอบถามไปยังศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยซึ่งมีการรายงานข่าวว่าขณะนี้มีข่าวปลอมเกี่ยวกับโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทเผยแพร่เป็นจำนวนมากนะคะทั้งลิงก์ปลอมให้กรอกข้อมูลหรือแม้กระทั่งข่าวลวงเรื่องวันแจกเงินอ้างแจกเฉพาะบางกลุ่มโดยไม่มีหลักฐานซึ่งสร้างความสับสนแล้วก็อาจหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวของพี่น้องประชาชนนะคะโดยข้อมูลที่อ้างว่าจะมีการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตโดยแบ่งจ่ายตามช่วงอายุทั้งหมด เก้า เฟสนั้นไม่ได้เป็นโครงการที่ภาครัฐกำหนดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากเราต้องการทราบข่าวสารนะคะสามารถตรวจสอบได้เลยทางแอปพลิเคชันทางรัฐหรือว่าเว็บไซต์ของทางกระทรวงการคลังก็ได้พร้อมทั้งทางกระทรวงการคลังได้มีการประกาศเตือนพี่น้องประชาชนว่าอย่าคลิกลิงก์จากแหล่งที่ไม่เป็นทางการแล้วก็ห้ามกรอกข้อมูลส่วนตัวกับเพจหรือว่าเว็บไซต์ที่ไม่น่าเชื่อถือนะคะแล้วก็ขอให้ติดตามข่าวสารจากข่าวสารที่เป็นช่องทางจากทางรัฐบาลเท่านั้นนั่นก็คือสรุปนะคะเกี่ยวกับเรื่องเงินดิจิตอลที่จะมีการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทแบ่งจ่ายเป็นทั้งหมด เก้า เฟสตามช่วงอายุให้เตรียมรับเงินตรงนี้เป็นข่าวปลอมนะคะก็ฝากพี่น้องประชาสัมพันธ์ด้วยหากใครที่ได้ยินข่าวสารในเรื่องนี้นะคะเพราะว่ารัฐบาลไม่มีการแบ่งจ่ายเป็น เก้า เฟสตามช่วงอายุแต่อย่างใดค่ะและสำหรับเรื่องที่สองนะคะนั่นก็คือกลุ่มผู้สูงอายุเตรียมรับเงินเฮรอเลยเข้าบัญชี หนึ่งหมื่น บาท ยี่สิบแปด เมษายนซึ่งอันนี้เป็นข่าวจริงนะคะนั่นก็คือทางกระทรวงการคลังมีการแจ้งข่าวสารประชาสัมพันธ์มาสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะเพราะว่าทางกระทรวงการคลังมีการมอบเงิน หนึ่งหมื่น บาทสำหรับดิจิทัลเฟสสองให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปและได้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะมีการโอนให้ตั้งแต่รอบแรกเดือนมกราคม รอบที่สอง กุมภาพันธ์ รอบที่สาม มีนาคม และรอบสุดท้ายนี้จะโอนเงินเข้าให้ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้นะคะ โดยมีการเตรียมจ่ายโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทดิจิตอลรอบสุดท้ายให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้รับเงิน โดยจะโอนเป็นเงินสดเข้าบัญชีนะคะ แต่บัญชีนั้นจะต้องผูกพร้อมเพย์ไว้ด้วยเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักและกลุ่มผู้สูงอายุนั้นสามารถไปเบิกเงินออกมาใช้จ่ายอะไรก็ได้ตามสะดวกเลยนะคะ ซึ่งยังมีกลุ่มผู้สูงอายุอีกเป็นจำนวนมากที่ยังไม่ได้รับเงินตรงนี้ ซึ่งทางภาครัฐจะมีการโอนซ้ำให้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ต้องย้ำนะคะว่าจะต้องรีบดำเนินการเปิดบัญชีแล้วก็ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนภายในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เพราะว่าถ้าหากว่าพ้นกำหนดการจ่ายเงินซ้ำไปแล้วนะคะ ทางกระทรวงการคลังจะยุติการจ่ายเงินให้กับกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็ถือว่ากลุ่มเป้าหมายนี้ไม่ประสงค์จะรับภายใต้โครงการนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปกับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ปู่ย่าตายายบางคนยังไม่ได้รับเงินนะคะ หรือบางคนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองมีสิทธิ์ได้รับเงินก็ฝากลูกหลานช่วยดูด้วย ถ้าหากว่ามีสิทธิ์ในโครงการนะคะ ก็รีบเปิดบัญชีแล้วก็ผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยภายในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน เพื่อที่จะรับเงินในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ และสำหรับในคลิปนี้ก็นำสองข่าวสารสำคัญมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ หากใครมีข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ